ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้รู้มั่งว่า TRANG FC TRANG FC TRANG FC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา11จอมทัพลุยไม่ตั้งรับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้า TRANG FC TRANG FC TRANG FC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา11จอมทัพลุยไม่ตั้งรับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้า TRANG FC ต FC ตรัง FC มีแต่คำว่าสู้ ตรัง FC ตรัง FC ชื่อนี้นักล่าประตู ตรัง FC ตรัง FC มีแต่คำว่าสู้ ตรัง FC ตรัง FC ชื่อนี้นักล่าประตู
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ TRANG FC ซ้อมทุกคนไปเล่นกับพัทยา ตามคือ ทางไปเล่นดี because ทางจบ support กับแฟนคลับมาทุกคนทุกคน stadium for give power for the team. Say we need your support and then we need very, very, very much the fan to come support us. Thank you so much. โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับตรัง FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผลการจับฉลากฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ ซึ่งตรัง FC ก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับ เจอกับทีมไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ นั่นก็คือทีมพัทยายูไนเต็ดนะครับ สำหรับความพร้อมก่อนเจอทีมพัทยายูไนเต็ดเนี่ย ต้องบอกแฟนคลับนิดนึงนะครับว่าก่อนเกมกับพัทยาเนี่ย หลังจากเกมพัทยาเนี่ยเรามีเกมซึ่งสำคัญมากๆนะครับ คือการเดินทางไปเยือนในส่วนของนราธิวาสนะครับ แต่ในส่วนของเกมโตโยต้าลีกครับเนี่ย เท่าที่ได้คุยกับทางเฮดโค้ชแล้วนะครับ คือเราจะพยายามจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นี่เราก็ต้องมองถึงเกมถัดไปที่เราจะไปเจอกับทีมนรายูไนเต็ดด้วยนะครับ ซึ่งเราค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับ ในส่วนของเกมลีกครับเป็นอันดับแรกนะครับ แต่ว่าในส่วนของโตโยต้านี่เราก็ให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 23 เป็นต้นไปเนี่ย ใน 1 อาทิตย์เนี่ยทางตรัง FC ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะครับ เรามีเกมแข่งขันเนี่ยสามแมตช์ติดต่อกันเลยนะครับ แต่ว่าทางแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คือเราก็เต็มที่ทุกแมตช์นะครับ ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกท่านช่วยติดตามเชียร์ตรัง FC ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Non, non, c'est bon, c'est bon. Coba, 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 coba. Coba, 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 coba. Coba, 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 coba. Move, move, move.